อีอีเข้าไปขุดโอเค ยังก็จะลอง
ต้อง แต่ตรง ตรงเทียนน่ะเทียนตั้งตรงไหน
นี่
เนี่ย อันนี้เหมาะที่สุดเนี่ยแล้วก็อยู่ใกล้พระถูกต้องค่ะ
เออ
อันนี้ถูกต้องเลยแล้วก็ เดี๋ยวโยมก็จะให้น้องเขาอ่านกล่าวปู่ต้องนั่งตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวก็ยกไปถวายแต่ว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะน้องน้องใบเตยจะ
ต้องนิมนต์พระมาอีกอย่างนั้น
ใช่ค่ะ แป๊บเดียว
ไม่ เคลียร์โต๊ะให้หน่อยเร็ว
ต้องต้องเอาไปถวาย
ไปแมวเปิดเปิดแอร์หน่อย เดี๋ยวนิมนต์พระมาอีก
ใส่ในกระเป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวนิมนต์พระก่อนครับนิมนต์พระก่อน พี่เอาผ้ามาเดี๋ยว
ถ่ายภาพถ่ายอะไรเสร็จแล้วก็ กลับมาจัดการ
ซื้ออายุตัวเองนะ ซื้ออายุคนอื่นซื้ออายุตัวเองนะ อายุตัวเองเกิด เก้า เก้า
อันนี้มันเป็นโบราณ
ครับ
บ้านบางทีเรามา มันไปรวม แต่มันก็จะทำ ช่วยไงช่วย
เลย ให้สององค์ด้วย อะไร
ขี้ผึ้ง ได้กลิ่นได้สดชื่น
ใช่ หลวงพ่อ เข้าพรรษาแล้วหลวงพ่อจะเข้าปิดวาจายี่สิบเอ็ดวัน ครับก็จะมานั่งปฏิบัติกินสี่ครึ่งเจ็ดวันแล้วก็จากนั้นเนี่ยเที่ยงคืนอย่างละเจ็ดวันเจ็ดวัน จะปิดวาจายี่สิบเอ็ด
ก็สามสิบครึ่ง
สามสิบครึ่งด้วย หลวงพ่อใช้จิตกง ก็มีเคยมี วัดที่อื่นเขา เขาเอาไปทำแต่ว่า
มันไม่เหมือน
เขาไม่เหมือนเขาเอาไปปรุงด้วยไฟแล้วมันเหม็น
ได้ไม่ได้ อันนี้หอมมาก
ครับใช่
พอได้พอพอได้ได้สูดดมเข้าไปแล้วอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่า สดชื่นขึ้นมาเลย แล้วพี่เสริมได้กี่องค์ มีหนึ่งองค์และได้สอง แล้วพี่ไม่ใช่ผู้หญิงทำไมพี่ได้สอง เพิ่งได้อ่ะ ส่วนยามจำเป็นของปู่ได้ใช้มีดหมอ
อืม
มีดหมอของพ่อเดิม
อืม
ออกงานค่ะ อันนี้เหมือนเป็น เป็นเนื้อทองเป็นของโพ วัดนี้ อันนี้ของวังหน้า
นี่นี่ นี่ได้มาจากไหน
ของหลวงของหลวงพ่อเดิม
อืม
หลวงพ่อเดิม นี่เป็น วังหน้า
นี่วันหน้า
จารึกข้างหลัง เป็นเนื้อทองลูกบวบ
นี่โยมก็เก็บไปเนี่ย
หนูมีแล้วโยมมีแล้วโยมมีแล้วมีแล้ว
นะ มีแล้ว เอา นี่นี่
ค่ะ ให้หลวงปู่
นี่รุ่นรุ่นหนองโพนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่หนองหลวง
ค่ะ
นี่ทำที่หนองโพ
ของโพ
หนองโพหนองโพติดติดกับวัดหลวงพ่อเดิมนะ
ใช่ค่ะ นี่หลวงปู่จะได้พกไว้ในย่าม
เนี่ย
อันนั้นทองลูกบวบของวังหน้าองค์เนี่ย
นี่กูวังหน้า
ใช่
หลวงพี่เปิดเปิดสวิตช์
เปิดแล้ว
เปิดเปิดแล้วใช่ไหมผมจะได้เปิดเสียง
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะปุ้ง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 เปิด
อันนี้ไม่เปิด ไม่ต้องเปิดแล้วนะมันก็ดัง
เนี่ยผมไม่เปิดเสียงไงว่าคุณวิทย์ยังไม่เปิดมันจะดัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ได้ลงมายัง
นิมนต์แล้วนิมนต์แล้วไม่รู้ได้เท่าไหร่ บางองค์ก็อยู่ อ่า
ตั้งไงนะจ๊ะ เดี๋ยวทำ เดี๋ยว
ผมนั่งโยกโยกตลอด นี่ก็ได้
ใครใครใครใช้ไหม
ทุกคนพนมมือค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าถวายเทียนพรรษา ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทย ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียนพรรษาในครั้งนี้ ขอทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จงเป็นพลวปัจจัยให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยสืบไป
ยกไปถวาย ผู้ชายยกไป
ใคร
น้องใบเตย
สวดมนต์
สวด
หืม
ต้องสวด
ไม่สวดไหม สวดด้วยเหรอ สวดได้ได้จับได้จับ จะเสริมเปิดไมค์ยัง
เปิดแล้ว ไม่ดัง
เปิด เปิดจับสองมือนะ พระสวดอธิษฐาน ทำให้เป็นท่านด้วย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิเจวมันโตสุขุโตสุลาโกชินานุภาเวนะจิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะจิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัญชเร เต นะโมเมสาปเทวานังสัพพะกลหาจาเทวานังสุริยันจาปมุญจาทาสาสิภุโมจเทวานังวุโทลพังภเวสติชีโว สุกโลมหาพังโสโลลาหูเกตุจมาลาพังสัพพยังวีนาสันติสัพพทุขังวีนาสันติสัพพโลคังวีนาสันติลักขณังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสติภวันตุเม อาทิอุณหิต สาวิตธโมโลเกอนุตตโลสาภาสาตาหิตาทายาตังตวังหันหาอิเทวะเตปริวาเชราชาทันเท อามนุเสหิปาวเกภยเคนาเควิเสภูเตอากาลมาเนนวาสาภาสมามานามุโตทเปตวากาลมาลิตังตาเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสิขีสัทธาสุทธาสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเลตาเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสิขีสัทธาลิขิตังกินติตังปูชังหาลานังวาจนังขาลุงปะเลสังเทสนังสุตตวาตาสาอายุปวัฏฐาติติ อิติปิโสภควาภาทิเทวาวิญญาสัมปันโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาพระจันเทวาวิญญาสัมปันโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาพระอังคารเทวาวิญญาสัมปันโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาพระพุทธเทวาวิญญาสัมปันโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาพระพฤหัสเทวาวิญญาสัมปันโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาพระศุกร์เทวาวิญญาสัมปันโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควา พระเสาเทวาวิญญาสัมปันโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาพระราหูเทวาวิญญาสัมปันโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาพระเกศเทวาวิญญาสัมปันโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาวิชาจนะสัมปันโนอิติปิโสภควาสุขาโตอิติปิโสภควาโลกวิโทอิติปิโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสาราติอิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสานังอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาภควาเต โยมปล่อยมือกรวดน้ำรับพรอีกครั้งหนึ่ง โยมโยมเสริม หาที่กรวดน้ำ ยะถาวลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคีปะเมวะสมิชโต สาเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค
วิวาชันตุสัพพโล โค
วินาศตุมาเต
วินาศตุมาเต
ภวัตวันตราย
ภวัตวันตรายโย
สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัต
สุขีทีคายุโก ภวะอภิวาทนาสีเลสเนจัง วุธาปจายโน จัตตาโลธรรม
โลธรรม
วาทันติอายุวันโนสุขั
วาทันติอายุวันโนสุขัง
ง
พ
พลัง
ลัง
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา
นุภาเว นะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนัง
นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง ธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสธรรม
อานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม
ขันธานุภาเวนะปิตกะตยานุภาเวนะชินสาวกา
ขันธานุภาเวนะปิตก ตยานุภา นะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพ
นุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพ
เตโรคาสัพเพ
เตภยาสัพเพ
เตภยาสัพเพ
เต
เต
อันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกปลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวลาโสกาสาตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวะสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
กราบลาพระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อ่าเสร็จ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิมนต์ก่อนครับนิมนต์ก่อนแป๊บนึง
โยมไม่รบกวนโยมได้พักผ่อน
อ่า
นะคะโยมขอ
ครับ
อนุญาตจะได้ไป ทำ ภารกิจอื่นต่อ
เออครับ
แล้วก็เดี๋ยวเที่ยวหน้าโยมเห็นแล้ว
นะ
จะนำรูปปู่มาให้ที่เป็นรูปเก่าอ่ะ
เออครับ
รูปที่ แม่นาคอ่ะ
เออ <laughs> ดี
<laughs> ประวัติแม่นาคแล้วก็รูปนี้ค่ะที่เป็นรูปเก่าที่เป็นรูปเขียนมาให้
เออ เออ
ยังไม่ถวายนะวางไว้ถวายยัง
ค่ะถวายยังเมื่อกี้ถวายแล้วค่ะ
ถวายแล้วถวายแล้ว
ถวาย ถวายแล้ว ขี้ผึ้งหลวงปู่บุญที่ไว้ให้อะเวลาโยมเพลียๆนะโยมเอามาป้ายจมูกสดชื่น
นะ สดชื่น
ใช่ค่ะยังมีอยู่ค่ะ
นี่ก็ดี ยังมีอยู่นะ
มีค่ะหมดแล้วค่อยมาขอ
เออหมดมา
งั้นโยมกราบลานะเจ้าค่ะ
โชคดีเดินทางปลอดภัย
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเงินหนึ่งแสนเนี่ยเดี๋ยวจะโอนเข้ามาให้
ไม่เป็นไร
ของวัดจะได้ช่วยเดี๋ยวอาจจะ ช่วยให้สำเร็จไวๆนะเจ้าค่ะเดี๋ยวหาวิธีช่วย โบสถ์ตรงนู้นใช่ไหมคะที่เสา
โบสถ์จะอยู่ข้างในอยู่กลาง กลางที่เลยเลยสระน้ำไปหน่อยนะ มีพระพระหยกนั่ง
ควรจะไปกราบก่อนนะ
ไปไปไป
ตาว่า
ไปกราบนิดหนึ่ง
ไปกราบก่อน
เดี๋ยว
ว่าให้
เอาไปโบสถ์
ไปดูโบสถ์หน่อย
ไอ้เยี่ยมเสริม
ได้ครับ
เอาไปหน่อย
ค่ะแล้วหนูลา
เอาเข้าไปด้วย
เอาลาเลย
วันวันที่มีคนอยากให้หลวงพ่อทำน้ำมนต์ให้
เวลากลับเหมือนกัน
มีจังหวะ เนี่ยเขาอยู่เขาอยู่ข้างนอก
ไว้ไหนว่า
พอ
แล้วเราเราปิดปิดเลยนะคะ
ครับ
อ่าตอนนี้นะคะก็เป็น
พี่
ก็มี
ใครจะทำน้ำมนต์นะพี่เอาเข้าไปเลย
ตอนนี้ก็อีกหนึ่งบุญนะคะที่ได้ ก็อีกหนึ่งบุญนะคะที่วันนี้ผอ.ฟ้าก็ได้มอบให้กับพี่น้องสมาชิกทุกคนที่อยู่ทางบ้านและขอให้ทุกคนคิดดีทำดีแล้วก็เทศกาลเข้าพรรษาในปีนี้นะคะขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน พบแต่สิ่งดีๆรับเข้ามาแต่สิ่งดีๆหน้าที่การงานการเงินก็มาหลั่งไหลเทมา โชคลาภเงินทองก็หลั่งไหลเทมาสุขภาพแข็งแรงสาธุสาธุบุญด้วยค่ะ วันนี้มากี่คน สี่ใช่ไหม